กราบสวัสดีและขอต้อนรับทุกๆท่านเข้าสู่ Figure Tube Channel นะครับสำหรับเทปนี้นะครับจะเป็นเทปสั้นๆนะครับซึ่งผมทำมาเพื่อแนะนำเพื่อนๆที่เข้าสู่โลกมัชชิมาหรือเกม Elden Ring นะครับนั่นก็คือการสร้างตัวละครเพื่อที่จะไปเอาไอเทมจาก Area Boss นะครับในที่นี้ผมจะเลือกสร้างเป็นซามูไรนะครับเนื่องจากว่าซามูไรเนี่ยจะมีธนูนะครับนี่ฮะก็เมื่อเราเข้ามาแล้วเราทำตาม ข้อกำหนดของเกมนะครับแล้วก็ไปเก็บเลเวลมาเพื่อที่จะซื้อ ลูกธนูให้ได้ประมาณหกสิบดอกนะครับหลังจากนั้นเราก็จะมาที่ตรงโบสถ์นะครับเราก็จะมาจัดการกับขุนพลม้าทองตัวนี้นะฮะมาดูกันนะครับวิธีนะครับผมจะยิงเปิดเพื่อที่จะให้เขาตามเรามานะครับ ตอนนี้ตัวละครผมเลเวลหกนะฮะ ก็ผมก็จะมาตรงนี้ฮะที่เป็นซากปรักหักพังแล้วก็รีบกระโดดขึ้นไปนะครับ อ่าไปอยู่ตรงจุดที่สูงสุดเท่าที่จะไปได้นะครับแล้วก็จะเห็นว่า ขุนพลม้าทองคำของเรานะครับจะมาอยู่ตรงนี้นะฮะพยายามล็อกเป้าก็คือวิธีการการกดจอยอนาล็อกล็อกเป้าไว้นะครับ อ่าหลังจากนั้นแล้วผมใช้วิธีการยิงแบบยิง อ่ายิงธรรมดาทั่วๆไปเลยนะฮะยิงไปอย่างนี้นะฮะดูเลือดเขานะครับ เห็นไหมฮะเขาจะตีเราไม่โดนนะเพราะว่าตรงนี้เป็นจุดที่สูง แต่ถ้าเกิดเพื่อนๆขึ้นมาแล้วโดนตีบ้างอะไรบ้างนี่ฮะลองดูใหม่นะครับบางทีจังหวะมันไม่ได้แต่ถ้าเกิดขึ้นมายืนตำแหน่งที่โอเคอย่างนี้ก็จะยิงฟรีได้ตลอดเลยนะจน จนกระทั่งเขาตายนะครับลองดูกันนะตอนนี้คือเราอยู่ในมุมอับนะฮะเนี่ยตอนนี้เขาออกมาแล้วเราก็ยิงต่อไปนะ ไม่ต้องตกใจนะครับ skill เขาจะมีทุบพื้นบ้างตีเสยบ้างแต่ก็จะไม่โดนถ้าเราอยู่ในจุดที่เหมาะสมนะฮะ แนะนำว่าควรจะซื้อลูกธนูจากพ่อค้าซานตาคลอสที่นั่งอยู่ในโบสถ์นี่นะฮะให้ได้ประมาณสักหกสิบลูกนะครับแล้วก็เพราะว่าหกสิบลูกนี่ยังไงเขาก็ตายอยู่แล้วนะฮะ เพราะว่าถ้าเกิดซื้อสามสิบเนี่ยแน่นอนว่าบางทีมันอาจจะใช้ถึงประมาณสี่สิบห้าลูกพอถึงตอนนั้นแล้ว <laughs> เราอาจจะเสียดายนะเรายิงเข้ามาครึ่งทางแล้วลูกธนูหมดนะฮะ เนี่ยครับตอนนี้เขาอยู่ในมุมอับนะครับเราก็ค่อยๆขยับดูแต่อย่าออกไปนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเกิดผิดมุมแล้ว <laughs> เราโดนตีตายนะฮะเสียดายนะโอเคเขาออกมาจุดเดิมนะครับเราก็ยิงเหมือนเดิมนะ นี่ครับ ใกล้แล้วครับ เรียบร้อยครับ นี่ enemy fail นะฮะเราก็สังหารเขาได้เป็นที่เรียบร้อยแล้วครับก็ได้รูนมาแล้วก็ได้อาวุธง้าวของเขามาไว้ในครอบครองนะฮะ อ่ะมาดูกันนะฮะ ไหนโอเคตรงนี้ ครับผมและนี่ก็คืออาวุธของ Area Boss อัศวินม้าทองนะฮะ ซึ่ง แรกๆผมเชื่อว่าทุกๆท่านคงจะเข็ดขยาดกับ บอสตัวนี้มากนะ เพราะว่ามันตีแรงมาก แต่ตอนนี้เราหลอยมาฟรีได้นะฮะ ซึ่งเราได้อาวุธนี้มา ก็เพื่อนๆสามารถใช้นำไปเก็บเลเวลในช่วงต้นๆเกมก่อนได้นะครับ ซึ่งต้องบอกก่อนว่า status ของผมเนี่ยไม่สามารถที่จะถืออาวุธนี้ได้อย่างเต็มประสิทธิภาพนะ เพราะว่าค่า stat ยังไม่ถึงนะครับ แต่เดี๋ยวจะเอามาให้ดูนะครับว่าวิธีการใช้งานใช้ยังไงนะ แต่ถ้าเกิดว่าค่า status ถึงมันก็น่าจะแรงกว่านี้ใช้ skill ได้ด้วยนะฮะ เนื่องจากว่าใส่เสื้อแล้วมันรู้สึกหนักไม่สามารถกลิ้งตัวได้ก็เลยจำเป็นต้องถอดเสื้อนะฮะ เออเดี๋ยวจะมาลองกับบอสไม่ใช่สิ มาลองกับแม่ทัพค่ายหน้าด่านนะครับ ลองดูกันนะครับว่าอุปกรณ์นี้สามารถใช้เก็บเลเวลได้จริงหรือเปล่านะฮะ สังเกตดูนะครับว่าค่า stamina เนี่ยจะหมดไวมากเวลาเรากระโดดตีหรือว่าเราใช้เนี่ยฮะ เพราะว่า อาวุธมันหนักแล้วค่า stat ของเรามันยังไม่ถึงนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้ของที่มัน overload ไปอย่างนี้นะมันก็มันก็จะประมาณนึงนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า stat ถึงผมว่ามันก็น่าจะแรงแล้วก็ด้วย skill ของมันนะฮะเวลากดกด skill เนี่ยรู้สึกว่ามันจะเป็น buff หรือเปล่าไม่แน่ใจ นะครับ ก็จะเป็นท่าแล้วก็จะได้ท่าพิเศษมาอะไรประมาณนี้นะฮะอันนี้ก็เอามาตีให้ดูเฉยๆนะฮะเพราะว่า ผมเชื่อว่าเวลาใครได้อาวุธมาก็มักจะมาลองกับ <laughs> ค่ายค่ายหน้าด่านตรงนี้นะฮะแล้วก็แม่ทัพนี่ก็ถือว่าโหดในระดับสำหรับมือใหม่แรกๆด้วยนะครับ อันนี้ก็เป็นตัวละครที่ผมสร้างขึ้นมาให้ดูนะครับ จริงๆว่าถ้าผมเล่นมาครั้งแรกตอนที่เข้าเกม Elden Ring มามาตรงนี้นะยังไงก็ไม่ไหวนะฮะมันค่อนข้างที่จะรู้สึกแบบ เราเราสู้ค่อนข้างจะยาก แต่ตอนนี้คือเราผ่าน ผ่านโลกผ่านหนาวมาเยอะแล้ว เพราะฉะนั้นเราก็พอจะรู้จังหวะนะครับ ก็เป็นกำลังใจให้นะครับสำหรับเพื่อนๆท่านใดที่เพิ่งเข้ามาเล่นเกมนะฮะแล้วก็มาติดอยู่ตรงค่ายร้างนี่นะครับ ผมเชื่อว่าถ้าทุกๆท่านได้ฝึกนะครับ ถึงไม่ต้องมี skill แต่มีแค่อาวุธอะไรอย่างเงี้ยก็พอจะสู้ได้นะฮะแล้วก็ค่อยๆคิดกลยุทธ์นะครับ เพราะว่าค่ายหน้าด่านเนี่ยมันเป็นเป็นคล้ายๆเหมือนเป็น dungeon เล็กๆนิดนึงนะครับ หลังจากเราเคลียร์พวกนี้ได้เราก็สามารถลงไปเอา item ที่อยู่ในในช่องใต้ดินได้นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็น หัวใจหลักๆของเกมในช่วงแรกๆเลยนะครับ ยังไงก็เอาใจช่วยทุกๆท่านผ่านการสู้รบกับพวกทหารตรงค่ายหน้าด่านนะครับ ยาเลือดหมดขวดสุดท้ายแล้วนะฮะ ต้องมีสตินิดนึงนะ อ่า อ่า นะครับ อย่าโลภนะฮะ ตีได้ทีสองทีก็กลิ้งออกมานะ คอยดูจังหวะเวลาเขาพุ่งเข้ามาเราค่อยกระโดดสวนไป การกระโดดตีมันจะทำให้เพิ่มความแรงในการโจมตีนะ แล้วก็อาจจะทำให้โล่แตกได้ด้วยนะ นี่ครับ เนี่ย เลือดเขาเหลือน้อยแต่ผมไม่เสี่ยงนะ เพราะเขาจิ้มผมทีเดียวคงจะตายเลยนะ อ่า นี่ครับ เรียบร้อยนะฮะ ครับผม ก็จบไปแล้วนะสำหรับเทปนี้นะครับ ก็อาวุธก็สามารถนำมาใช้งานได้จริงนะ ขอให้ทุกท่านมีความสุขกับโลก Elden Ring นะครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ